คนนะคะเขาก็มองว่าเหตุการณ์ครั้งเนี้ยทำให้การรับงานของเขาลดลง
ไม่หรอกลูก
เพราะว่า
ไม่
เหตุการณ์แบบเกี่ยวกับวัดอะไรแบบเนี้ยค่ะทำให้คนจ้างงานน้อยลง
อ๋อ เวลาเนี้ยวัดก็ไม่ค่อยกล้ากับพวกเราแล้ว ใช่ปะ มันไม่กล้ากับเราแล้วเพราะว่าเราไม่รู้อะไรจริงๆลูกแต่ปัจจุบันเนี้ยป้าถึงบอกป้าชอบไอ้ปีหกแปดปีล้างบางจริงๆเลย นะคะ
กับพระพุทธศาสนา
มันทำให้เรา
หนูนับถือเหมือนเดิมลูกหนูนับถือเหมือนเดิมป้ายังไหว้พระเหมือนเดิมป้ามีห้องพระที่เหมือนเดิมแต่ทุกวันป้าขอบคุณ ไปไหว้ไม่ได้อะไรขอบคุณที่วันนี้ลูกได้รับสิ่งดีๆป้าไหว้อย่างนี้ขอบคุณพระทุกวันทำเถอะลูกมัน มันอย่างน้อยมันมีเครื่องยึดเหนี่ยวแต่ป้าไม่ได้ประเภทสายมูนะ ป้าไม่เคยเชื่อ ไม่เคยเชื่อแล้วก็จะ อย่ามายุ่งกับฉันนะ แค่นั้นลูกอยู่ที่เราไม่ได้อยู่ที่ใคร
ด้วยความที่ว่า อาอายุอายุคุณแม่เยอะแล้วแบบแล้วเดินเข้ากองปราบ
เธอพูดอะไรน่าเกลียด
เดินเดินเข้าเดินเข้าแบบว่าสถานีกองปราบแบบเนี้ยแม่แม่มีความคิด
ไม่ค่ะปกติลูกจะให้ไปที่ไหนก็ได้ถ้าเราพูดคำนี้ที่ไหนก็ได้อีฉันอายุแปดสิบคุณจะยุ่งอะไรกับฉัน
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะอย่าไปกลัวลูกทำดีไปเถอะนะมีอะไรจะถามอีกครับ
เป็นว่าแม่โล่งใจแล้วเนาะ
ใครวะ ไหนแล้วป้ามองไม่เห็น
นี่นี่ตรงนี้
อ่ะว่าไงลูก
แม่โล่งใจแล้วเนาะ
โล่งใจโล่งใจ
โล่งใจแล้ว
โล่งลูกแต่เดี๋ยวยังต้องช่วยเขาอีกเพราะเราจะต้องไปเจอพนักงานสอบสวน ยังไม่รู้วันไหนแต่วันนี้เข้าไปแล้วป้ารีบมาทำงาน ค่ะ